สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับลุงวีบ้านไร่ริมบึงนะครับ ตอนนี้ลุงวีก็จะพามาอัปเดตข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ ที่ตัดใบไว้ตั้งแต่ 14 กันยา 2566 นะครับ นับถึงวันนี้ก็ได้ 47 วันแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกรวงแล้วล่ะครับ ออกรวงได้ 90% แล้วครับทุกคน นี่จะพามาชมนะครับ เนี่ย ข้าวก็ออกเสมอดีนะครับ ข้าวที่ตัดไว้ออกรวงเสมอดีนะครับ ไม่สูงนะครับ แต่ก็ห่างไปนิดนึง เพราะว่าหญ้ามันเยอะตอนแรกที่เราตัดนะครับ ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้เลยนะครับ ข้าวแปลงนี้ว่าจะปล่อยทิ้งแล้ว มาตัดสินใจตัดใบแล้วครับ ก็เลยว่าปีต่อไปก็จะได้เป็นประสบการณ์แล้วครับ ต่อไปนี่ถึงเวลาตัดก็ตัดเลย น่าจะประมาณเดือนสิงหาแล้วตัดเลยนะครับ ข้าวก็จะออกมาสวยงามละครับ รวงใหญ่นะครับทุกคน เนี่ยดูสิครับเนี่ย เดี๋ยวจะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับทุกคน นี่แหละครับรวงใหญ่นะครับเนี่ย นี่ข้าวไม่กี่วันนะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้แล้ว ข้าวแปลงนี้ก็คิดว่าจะปล่อยทิ้งแล้ว พอตัดใบปุ๊บ ฝนก็ตกลงมาให้แล้วครับทุกคน น้ำก็ท่วม 3 วันก็ลัดขึ้นมา ตามที่เคยอัดคลิปให้ดูละครับ ไม่คิดว่าจะมาถึงขนาดนี้แล้วครับทุกคน ก็จะได้เป็นประสบการณ์เลย ว่าถ้าหญ้าเยอะจะทำยังไง ไม่ต้องกังวลเลย ตัดใบแล้วขอให้มีน้ำนะครับ พอตัดลัดขึ้นมาปุ๊บ ก็ใส่ปุ๋ยเลยแล้วครับ พอตั้งตัวได้ก็ฉีดฮอร์โมนทางใบอีกสัก 2 ครั้งแล้วครับทุกคน นี่ตามที่เห็นเลยละครับ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูอีกนะครับ จนกว่าจะได้เกี่ยวแล้วครับทุกคน ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงวีบ้านไร่ริมบึงด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆจนกว่าจะได้เกี่ยวแล้วครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับจากลุงวีบ้านไร่ริมบึงครับ